กราบสวัสดีมิตรรักนักเตะกันทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ eFootball สองพันยี่สิบห้า นะครับ คลิปนี้ครับผมมี trick ดีๆนะครับ ในการเอาชนะบอทระดับซูเปอร์สตาร์และก็บอทระดับ legend นะครับผม ซึ่งเป็นบอทที่เอาชนะยากนะครับ ปกติบอทจะไม่ใช่ full team แบบนี้นะครับ แต่พอมาเป็นบอทแบบ full team Epic แบบนี้นะครับทำให้ AI ยิ่งแต่โหดเข้าไปใหญ่เลยนะครับ วันนี้ผมจะมาบอก trick พิเศษนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปตั้งค่าตรง Smart Assist ตรงนี้นะครับ เป็น On นะครับสำหรับใครที่ Off ไว้ก็เปิดให้เป็น On นะครับ ก็เราจะสู้ AI ระดับนี้นะครับ เราต้องเปิด AI ของเราให้มาช่วยเราเล่นอีกแรงนะครับ เรามาดูแนวทางการเล่นกันนะครับ เราจะปรับเกมรุกเข้าไป หนึ่ง ขีดนะครับ เพื่อทำการรุกเข้าไปนะครับ เพราะว่าเราอยากจะทำประตูนำนะครับ ตอนนี้ครับก็พยายามกด Match Up นะครับ เมื่อถึงจังหวะที่เราตั้งเกมรับนะครับ Match Up นะครับ พยายามจี้แล้วก็กด Match Up ไว้นะครับ ก็พยายามเลี้ยงบอลนะครับ ให้ห่างจากศัตรูมากๆนะครับ อย่าเข้าไปใกล้นะครับ เมื่อเสียบอลก็ต้องรีบ อ่า เอาบอลกลับมาให้ได้นะครับผม อ่ะ ก็สูตรก็มีประมาณนี้นะครับ รับให้เป็นรุกให้เป็นนะครับ ดูจังหวะนะครับ เราก็ต้องดักทางดักบอลด้วยครับว่าฝั่งตรงข้าม AI นั้นเขาจะไปทางไหนนะครับ อ่ะ ก็พยายามตีขึ้นไปครับ ตีขึ้นไปครับ ชิ่งขึ้นไปครับเรื่อยๆครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับ อ่ะ ตอนนี้จังหวะนี้ครับ ยิงครับ อื้อหือ เกือบเป็นประตูครับ ยังไม่เข้านะครับผม อ่ะ ดอกนี้ซัดเข้าไป โอ้โห เรียบร้อยครับ ขึ้นนำไปแล้วครับผม อื้อหือ จากการทำประตูของหลุยส์ ซอเรสนะครับผม ปั่นลูกนี้เข้าไปนิ่มๆเลยครับเพื่อนๆ นี่ก็คืออานิสงส์นะครับของการเปิดฟังก์ชัน Smart Assist นะครับผม เปิด On เอาไว้นะครับ ให้ AI ช่วยนะครับ อ่ะ ทำประตูขึ้นนำไปแล้วนะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ จังหวะนี้โดนบุกเข้ามาแล้วครับผม โอ้โหครับ โคโค อือหือ โคเข้าไป อือหือ ทอนนี่สกัดไว้ได้นะครับ ลูกนี้ครับผม เอาละครับ ตอนนี้ AI เริ่มบุกหนักเลยครับเพื่อนๆ AI เริ่มบุกหนักครับ แต่เราก็พยายามตั้งเกมรับให้ได้นะครับผม ตอนนี้ก็ปรับเกมรับลงมานะครับ เป็นสีฟ้านะครับ เอาละครับ นี่ฮะ ก็รู้สึกว่า AI จะพยายามทำประตูกลับคืนนะครับ ตอนนี้ตามอยู่ศูนย์ศูนย์ครับ จังหวะนี้ครับผม เบน เบเลติ เบเลติครับผม อ่า นี่ครับ เป็น Epic ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ มีสอง booster ด้วยนะฮะ แล้วก็สุ่มของขวัญฟรีได้นะครับ ตัวนี้วิ่งดีมากนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวคราวหน้าจะมาทำรีวิวนะครับ ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม จังหวะนี้ครับโยนขึ้นไปครับผม แล้วก็ต่อบอลกันไปครับผม ลุยดิอาร์ต ต่อมาจังหวะนี้ยิงเข้าไป โอ้โห ไม่เหลือครับผม สองประตูต่อศูนย์ นิ่มๆครับเพื่อนๆ อือหือ และนี่ก็คือแนวทางนะครับ การที่จะผ่านด่าน บอทมหาโหดนี้ไปได้นะครับผม คือการเปิดฟังก์ชัน Smart Assist นะครับ ก็วันนี้ขอบคุณที่รับชมคลิปด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ